ฐานข้อมูล CMU e-Research เป็นฐานข้อมูลงานวิจัยอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยในการสืบค้นเอกสารฉบับเต็ม และบทคัดย่อจากงานวิจัยของอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ใช้บริการสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักหอสมุด จากนั้นเลื่อนลงมาที่แถบฐานข้อมูล คลิกเลือกที่ปุ่ม e-Research จะปรากฏหน้าจอของฐานข้อมูล CMU e-Research จากนั้นผู้ใช้บริการสามารถพิมพ์คำที่ต้องการสืบค้นในช่องคำสืบค้น หรืออาจจะเลือกคณะ สถาบัน หรือศูนย์ที่ต้องการสืบค้น หรืออาจจะจำกัดขอบเขตการสืบค้นจากชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ปี หัวเรื่อง หรือจะสืบค้นจากทุกฟิลด์ที่ต้องการสืบค้น ตัวอย่างเช่น ต้องการจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยของอาจารย์และบุคลากรสังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ สามารถเลือกที่ช่องคณะ สถาบัน หรือศูนย์ เป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Search ระบบจะแสดงผลลัพธ์ของการสืบค้น จากนั้นผู้ใช้บริการสามารถคลิกเลือกรายการที่ต้องการ โดยผลลัพธ์ที่จะแสดงจะเป็นในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไฟล์ หากผู้ใช้บริการสงสัยหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อบรรณารักษ์ได้ตามช่องทางนี้